ก็สวัสดีพี่ๆน้าๆอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวคลื่นนกอีลุ้มนะครับ พอดีลูกค้าสั่งเข้ามา 2 ชุดเลยว่าจะมารีวิวให้เลยนะครับ รายละเอียดนะครับก็จะเป็นงานหลักสแตนเลสนะครับหลักสแตนเลส2มิลนะครับสายเมนเป็นมูลี่นะครับผมไม่ได้ใช้เป็นไนลอนนะครับเน้นใช้ดีใช้ทนไปเลยนะครับ การพันหลักจะเป็นเกลียวนะครับการพันหลักของคลื่นนะครับจะเป็นเกลียวนะครับห่วงทองเหลืองนะครับ ห่วงทองเหลืองงานอีลุ้มนะครับผม ต่อไปเอ็นด้วยสาย PE นะครับระบบมีเดยล็อกให้นะครับเดยล็อก ขาวๆสังเกตดูดิ นะครับ มีเดยล็อกให้ นะครับ กันนกหลุดให้นะครับ ต่อไปเอ็นด้วยสาย PE 60 ปอนด์ตีเกลียว2เส้นนะครับผมรังเก็บการเข้าเงื่อนสวยๆเหมือนเดิมนะครับงานคือศรีสะเกษเรานะครับวงไม่ถึง5นิ้วนะครับงานอีลุ้มผมจะไม่ทำวงใหญ่นะครับเอ็นตัวนี้ถ้าเป็นแบบหลักนะครับจะทำเป็นเอ็นเบอร์70ให้นะครับแกะรังเก็บออกให้ดูรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันต่อไปเอ็นสวยๆเลยนะครับทางค่ายจะมีเดยล็อกให้นะครับขาวๆเห็นไหมครับจะเป็นเดยล็อกต่อไปเอ็นเนียนๆนะครับไม่มีการหยอดกาวตรงปลายเอ็นแน่นอนนะครับรับประกันนะครับ คือคนที่ทำคลื่นนะครับแนะนำนะครับห้ามหยอดกาวตรงต่อปลายเอ็นเด็ดขาดนะครับมันจะทำให้เชือกเรานะครับเปราะ นะครับกาวมันทำให้เชือกเราเปราะแล้วโดนแรงกระชากไม่ว่าจะไก่ว่าอะไรแต่ลุ้มอาจจะไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเป็นงานไก่แล้วหยอดกาวนะครับการกระชากการอะไรมันอาจจะทำให้เชือกขาดได้นะครับตรงนี้ฝากห้ามหยอดถ้าหยอดก็หยอดแค่ นี่ตรงหัวหลักตรงนี้นี่หัวหลัก กับท้ายหลักก็พอตรงสายเมนห้ามหยอดนะครับ เห็นหลายคนละหลายค่ายละแต่ว่าเขาหยอดก็แล้วแต่เขานะครับส่วนตัวจะไม่หยอดนะครับถ้าเราดึงแน่นพอนะครับไม่ต้องหยอดกาวนะครับไม่มีการคายแน่นอนถ้าเข้าเงื่อนถูกนะครับถ้าเป็นเงื่อนแบบตะกรุดเบ็ดหรืออะไรผมเรียกก็เรียกไม่ถูกแต่ถ้าเป็นเงื่อนแบบนี้นะ มันจะแน่นนะครับ นี่นะครับ เงื่อนที่ผมใช้นะครับจะแน่น การพันหลักเป็นเกลียวสีเขียวนะครับ คลื่นอีลุ้มผมจะเน้นโทนเขียวส่วนใหญ่นะครับ ผมจะไม่ทำเป็นโทนน้ำตาลโทนอะไรนะครับเพราะว่าจะเน้นเป็นทางใบหญ้าใบอะไรส่วนใหญ่นะครับใบหญ้าเขียวๆใบข้าวนะครับ ความยาวหลักนะครับตัวนี้จะเป็น 7.5 นิ้วนะครับความยาวเพราะว่าปีก่อนนะครับผมก็ทำแค่7นิ้วก็คือมีลูกค้าบอกว่าให้อัปเกรดขึ้นมาเป็น 7.5 เลยเพราะว่าบางพื้นที่ดินอาจจะหลวมนะครับปักจะได้ลงลึกๆนะครับปักก็ลงถึงเกือบถึงเชือกพันหลักพอดีนะครับปักลงมา ลึกพอดีเพราะว่าคันนาถ้าโดนฝนแล้วมันจะดินจะหลวมหน่อยก็เลยอัปเกรดเป็น 7.5 นิ้วความยาวหลักให้เลยนะครับถ้าเป็นงานผีเสื้อนะครับงานเอ็นผมจะทำเป็นเบอร์ 80 นะครับถ้าเป็นผีเสื้ออีลุ้มนะครับจะทำเป็นเบอร์ 80 นะครับคนอื่นอาจจะทำ5นิ้ว 5.5 6 นิ้วแล้วแต่เขานะครับแต่ส่วนตัวผมจะทำไม่ถึง5นิ้วนะครับเน้นติดดีติดเร็วโอกาสหลุดเป็นศูนย์แน่นอนนะครับอัปเกรดให้ปีนี้ จัดหนักจัดเต็มนะครับ ติดแล้วห่วงจะล็อกขาพอดีนะครับ จะไม่มีการคลายแน่นอนนะครับ พี่ๆน้าๆคนไหนหาอยู่นะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ทำตั้งแต่บางคนก็ชอบแค่25หลักน้อยๆบางคนก็31 35 37 39สอบถามได้นะครับ ราคาก็มีนะครับ29หลักก็ได้ ส่วนตัวผมจะทำเป็นเลขคี่ส่วนใหญ่นะครับ เลขคู่ไม่ค่อยได้ทำนะครับ อาจจะมีหลายคนถามว่าพี่หลักที่พี่ใช้ทำมันจะเป็นสนิมไหมนะครับ งานสแตนเลสนะครับ ยิ่งปักยิ่งเงานะครับ รับประกันไม่ขึ้นสนิมแน่นอนนะครับ ถ้าสั่งคลื่นงานหลักสแตนเลสกับผมไปแล้วมันขึ้นสนิมขึ้นอะไรนะครับ ส่งเปลี่ยนได้ 100% เลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าค่ายอื่นเขาใช้เป็นหลักกาวไนท์หลักทองแดงอะไรกันไหมครับ ถ้าเป็นงานทองแดงปักไปเป็นสนิมแน่นอนนะครับ สนิมก็จะขึ้น แต่ถ้าเราล้างดีตากให้แห้งอาจจะไม่ขึ้นเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็จะเป็นคราบสนิมให้เห็นนะครับแต่กาวไนท์อันหนึ่งมันเป็นกาวไนท์มันเป็นเหล็กข้างในแล้วก็ชุบกาวไนท์นะครับ ที่หลายคนมาทำกันอาจจะเพราะด้วยราคาที่มันถูกกว่าสแตนเลสหลายเท่านะครับเขาก็เลยเลือกใช้เป็นหลักกาวไนท์กัน แต่กาวไนท์มันจะเส้นใหญ่กว่านะครับผมจะเน้นเป็นเส้นเล็กๆเพียวๆเสียบลงแล้วพางๆเลยนะครับ ผมจะไม่ทำเป็นหลักขนาด3มิลขนาดใหญ่ๆประมาณนั้น 2.6 อะไรประมาณนั้นจะไม่ทำผมทำแค่2มิลพอนะครับสำหรับผมนะเน้นพลิ้วๆถือง่ายๆนะครับ ห่วงทองเหลืองจะรูเล็กๆนะครับ ห่วงทองเหลืองผมจะรูเล็กๆสังเกตดูตรงนี้ ถ้าผมทำห่วงใหญ่นะครับนี่ต้องพันหลักสังเกตนะถ้าผมทำห่วงใหญ่มันจะรูดลงหลักได้นะครับ แต่ตัวนี้รูดลงไม่ได้นะครับ เห็นช่างบางคนทับสองรอบนะครับหมายถึงพันหลักพันจากนี่ขึ้นมาแล้วมาทับมันจะเป็นนูนใหญ่ เพราะว่าเหตุผลที่เขาทับสองรอบ เพราะว่า เขาดัดห่วงรูมันใหญ่นะครับ ห่วงมันจะลงหลักได้เขาเลย พันหลักทับสองรอบเพื่อที่จะไม่ให้ห่วงไหลลงหลักนะครับ แต่ของผมคือรอบเดียวเลยนะครับ รอบเดียวจบไล่จากบนลงล่างจบเลย แล้วข้อดีคือมันทำให้ห่วงเราเล็กด้วย โอกาสถูกโอกาสคลายจะน้อยมากนะครับสำหรับคนที่ซื้อคลื่นก็ฝากดูรายละเอียดหลายอย่างด้วยนะครับ ไม่ว่าคืออยากให้ซื้อแล้วให้มันจบครับ ก็คือ ไม่ใช่ว่าซื้อแล้วหาค่ายอื่นไปเรื่อยนะครับ ว่าค่ายนี้ใช้ไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็หาค่ายอื่นเพื่อที่จะให้คลื่นมันลงตัวกับตัวเองนะครับ ซื้อคลื่นทุกครั้งขอดูรายละเอียดเขาเลยนะครับ ว่าหลักเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ช่างเขาก็จะแนะนำให้นะครับผม พี่ๆน้าๆคนไหนหาคลื่นอีลุ้มอยู่ปีนี้จัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับ เมมเสียงลำโพงอะไรมีนะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ คลื่นทางค่ายศรีสะเกษทุกชุดจะมีรังเก็บให้นะครับวันนี้ก็เลยมารีวิวงานคลื่นอีลุ้มให้นะครับ2ชุดพอดีลูกค้าสั่งมาก็เลยว่ารีวิวไว้ก่อนนะครับแต่พี่ๆน้าๆคนไหนหาอยู่ ยังไม่รู้ว่าจะไปค่ายไหนดีนะครับ ก็ แวะมาสอบถามดูก่อนได้นะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวมากนะครับ ก็ฝากงานคลื่นอีลุ้มศรีสะเกษกับพี่ๆน้าๆไว้ด้วยนะครับ ก็ลาไปเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ